อาเช้านี้ก็มาฟังในเรื่องของกรรมแล้วกัน เพราะคนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นพวกพ้อง กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้น สุภาษิตสุภาษิตนี้ก็คล้ายคลึงกับการที่ <coughs> เขาบอกว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดได้เจ็บปวดย่อมต้องได้รับผลกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนเนี่ยโยม ล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบ สามารถ บางคนลำบาก บางคน ตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมี ส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกันไป กรรมคืออะไรกรรมก็คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ประกอบด้วยเจตนาที่ตามมาตั้งแต่ในอดีตชาติหรือในปัจจุบันก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ หรือสิ่งเหล่านั้น มันมีผลกระทบต่อปัจจุบัน และอนาคต ใครทำกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกันเหมือนกัน บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จกับการงานครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันอยู่เสมอ มีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะระยะ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นวิธีการแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลหนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมี ซึ่งอาจทำให้ ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรตัวหนึ่งส่วนใดของร่างกายบริเวณที่เจ็บปวด ได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บปวดทันที กรรมนี้ก็จะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่าสิ่งมีสิ่งดีสิ่งมีสิ่งที่ดีเข้ามามาก ขึ้น ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีอะไร แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากกรรมยังเยอะก็ยังลำบากอยู่ใช่ไหมหากกรรมมันมันมีมากก็ลำบากอยู่ถ้า ถ้ามีกรรมไม่มากมันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ พิธีแก้กรรมจะแก้ยังไงไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเช่นการใส่บาตรถือศีล กินเจ ช่วยผู้เดือดร้อน ถวายสังฆทานสวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้งโยมเพื่อนำส่ง บุญให้กับตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นเจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและ บุญทั้งสิ้น ที่อาตมาเคยพูดให้ฟังแล้ว ใน ครั้งก่อนๆว่าจะทำยังไงการวิธีแก้กรรม ให้อโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรเรากินอะไรลงไปบ้าง รับประทานอะไรไปบ้างวันหนึ่ง ก่อนที่เราจะแก้กรรมก่อนที่เราจะอโหสิกรรมให้เจ้ากรรมเจ้ากรรมนายเวรเราก็ตั้งนะโมสามจบนะ แล้วก็ข้าพเจ้าใส่ชื่อตัวเองนะ นามสกุลด้วย เกิดวันที่เท่าไหร่ใส่วันที่ลงไป แล้วก็กล่าวคำว่าวันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหม ที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณ ลูกอยู่ วันนี้ ลูกตั้งจิตถวายอะไรสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ว่าไป สังฆทานหรือว่าทำบุญอะไรก็ได้ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมถึงองค์เทพองค์พรหมทั้งหลาย ให้มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆพระองค์นำส่งบุญให้ลูกจงเจริญ ทั้งการงานการเงินและความรัก ให้ลูกมีเดชปัญญาโภคะทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา และวิญญาณหรือโปร่งใสเนี่ยวิญญาณที่โปร่งใสทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มารมนุษย์บริวารญาติมิตรคนรับใช้สามีภรรยาบุตรธิดาทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้บัดนี้เถอะ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้นและสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรมเกิดปัญญาทางโลกทุกคนสมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำในวันนี้ สาธุ เนี่ยกล่าวถึงตัวนี้แหละโยม คำที่เราอธิษฐานตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยแก้กรรมได้ กรรมที่เราสร้าง ทางนี้ก็ต้องหมั่นทำความดีด้วยนะ ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น ไปด้วยจึงจะเป็นการสร้างกรรมดีโยม ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองการที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ขอฝากให้คิดแล้วก็ ขอเจริญพรอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอเจริญพรขอบคุณทุกท่านทุกคน